ทีทีจ้า
お前の口から答え。
ใครสวยยกมือขึ้น ใครเก่งยกมือขึ้น ทุจ้าทำยังไง ยิ้มหวาน บ๊ายบาย มันไม่เห็นมือเลย บ๊ายบาย ส่งจุ๊บ หอมจุ๊บมามาดังๆ น้องทีชอบไปโล
เ
ไปพารา
อื
ไปเซน
เ
น้องทีรักใคร
มาม่า
ใครมีกิ๊ก
ป้าป้า
กิ๊กป้าปาชื่อ
มาม่า
ใครแกล้งน้องที
さようなら。
ใครชอบดูทีวี
ที
เอ๊ะ เราเจ๊กเตี้ยชอบทำอะไรนะ
ที
แล้วแล้วแล้วใครชงนมให้น้องทีกิน
จ้า
ใคร ใครพาน้องทีไป เอ็ม เค
อืม
เอ็ม เค สุกี้ทำไง อู้ เจ็บไหมลูก ไม่เจ็บฮะ ปุ้ง เอ็ม เค สุกี้ทำไง เอ็ม เค สุกี้ พอละพอละ บ๊ายบาย See you soon.